Honda Accord เครื่องยนต์ 2000 สีดำเดิมไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำผ่อนแค่ 8,000 จ้ะ สวยสีดำเดิมโรงงานไม่เคยชนนะจ๊ะการันตี ว่ารถเดิมจริงค่ะ สวยจบครบไม่จกตาใครที่กำลังหารถสไตล์ผู้บริหารนั่งสบายฟังก์ชันดีๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์สุดๆแล้วล่ะนะ ได้พวงมาลัย multi function นะคะ ได้จอปุ่มสตาร์ทแอร์ดิจิตอลระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ตกแต่งลายไม้มาครบเบาะหนังนะคะ สีครีมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ด้านหลังก็กว้างนั่งสบายมีที่ชาร์จให้สบายใจหายห่วงแน่นอนจ้ะเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็นปี 2013 นะคะ สวยจบ สวยจบจ้ะน็อตเดิมไม่มีถอดไขขยับค่ะการันตี รถบ้านแท้นะคะ ไมล์แค่ ประมาณแสนนิดๆเท่านั้นเอง ด้านหลังได้แอร์หลังจ้ากว้างขวางนะจ้านั่งสบายจ้าสวยจบ สวยจบ ใครที่สนใจอยากได้รถสภาพดีๆ การันตีนะคะ ว่าไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำนะจ้านี่เลยหนูฝ้ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูความเดิมตั้งแต่ตอนที่แล้ว แล้วก็มีผ้าม่านหลังให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ใครที่สนใจทักได้นะจ๊ะสวยจบ สวยจบ ยางมิชลินค่ะ ปีใหม่ๆ ด้านท้ายก็ได้ไฟท้ายตาไฟใสๆนะคะ มีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์ให้ค่ะ นี่เป็นเครื่องยนต์ iVTEC แล้วนะคะ เครื่องยนต์ iVTEC เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน นี่ค่ะ พวงมาลัยเนียนๆนะคะ ได้พวงมาลัย multi function มี cruise control ค่ะ กว้างนั่งสบายแน่นอนสำหรับใครที่กำลังหารถให้คุณพ่อคุณแม่ใช้หรือหาใช้เองนะคะ อยากได้รถที่นั่งสบายสไตล์ผู้บริหารค่ะ สวยจบครบ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า มา เปิดแค่มือเดียวนะคะ เพราะว่าคันนี้มีโช้คค้ำให้แล้วนะ เปิดจึ๊บ นิดนึงหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้โห ห้องเครื่องอลังการมากสะอาดสะอ้านนะคะน็อตเดิมค่ะน็อตเดิม โช้คเชิร์กยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการถอดไขขยับทั้งซ้ายและขวา แล้วก็มีกันโคลงให้ด้วยนะคะ ฝาเดิมค่ะ สวยมีโช้คคงโช้คค้ำให้ครบค่ะ เม็ดองเม็ดอาร์คยังสวยยังอยู่ครบแบตเตอรี่ เช็คแล้วใช้ได้ปกตินะคะนี่เลย ให้ดูกันใกล้ๆ ถ้าใครสนใจอยากได้ Accord คันนี้ไว้ใช้งานติดต่อสอบถามหนูฝ้ายได้เลย 064-649-9247 จ้ะ หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชก็ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดมาลองขับลองนั่งสตาร์ทเครื่องฟังเสียงได้เลยจ้ะ หรือจะพาช่างมาก็ได้นะคะ เราการันตีค่ะว่ารถเราไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำนะคะ พร้อมขายพร้อมให้ช่างมาดูได้เลยค่ะ ด้านหลังกว้างๆหาที่ มีพื้นที่ขนของได้กว้างๆค่ะ นี่สามารถหยิบของได้ด้วย สนใจก็ทักได้เลย เดี๋ยวหนูให้ดูตรงนี้ นะคะ ฝาท้ายไม่เคยถอดนะคะ นี่เลย นะฝาท้ายไม่เคยถอดนะจ๊ะนี่ ลึกนิดนึงนี่เลยจ้า ไม่เคยถอดแกะไขขยับใด ๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ อันนี้ก็มีแผ่นกันความร้อนแผ่นบุผ้ามาให้ปกติ สนใจก็ทักได้เลยค่ะ สวยจบนะคะ สวยจบครบค่ะ สนใจทักหาหนูฝ้าย 064-649-9247 หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแก้วอนงกลการรถบ้านมือสองโคราชได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูฝ้ายด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย